สวัสดีครับผมพบกับผมแชมป์ว่างนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำรีวิวยางรถสุดเจ๋ง เป็นยี่ห้อที่มี character เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนยุคนี้มากเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่ใช้รถในชีวิตประจำวันทำงานในเมืองเป็นหลัก แล้วในวันหยุดก็ออกเดินทางท่องเที่ยวเนี่ย ใช่เลย
But don't you sweat your pretty skin, 'cause it melts away.
อย่างผมวันนี้นะครับก็พาครอบครัวเนี่ยมาเที่ยวกันที่สระบุรีนะฮะ ก็เป็นแหล่งประจำของผมนั่นเองนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันที่พามาเที่ยวนะฮะผมขอแวบมา จัดเตรียมทำกาแฟสักหน่อยนะครับ เพื่อให้มันมี prop บนโต๊ะเราให้สวยงามนะฮะ
Have you heard from the sky all about it? Down the river high tide.
ในระหว่างที่รอทำกาแฟให้กับภรรยาที่ทำงานอยู่ด้านหลัง และผมว่างจากการที่ลูกเรียนออนไลน์อยู่นะฮะ เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับยางที่ผมเพิ่งเปลี่ยนมาให้รถของภรรยา ซึ่งจริงๆ แล้วเป็นรถที่ใช้งานประจำวันในเมืองนะครับ สวัสดีครับผมพบกับผมแชมป์ว่างนะฮะ คลิปนี้นะฮะเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหายางมาเปลี่ยนใหม่ให้กับรถของตัวเองนะครับ หรือรถในครอบครัวก็ได้นะฮะ เป็นยางที่ ผมใช้และชอบมากนะครับ คือใช้ทั้งบ้านเลยดีกว่าฮะ ก็จะเป็นการสรุปข้อมูลที่สั้นและกระชับให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ว่าทำไมผมถึงชอบทำไมผมถึงใช้และอยากมาแนะนำในวันนี้นะฮะ กับยาง BFGoodrich นะครับ รุ่น Advantage T/A Drive ครับผม
In the fading light. Never thought I had my 2 feet.
ข้อแรกเลยนะครับ BFGoodrich เป็นยางที่โด่งดังและยอดนิยมสำหรับคนที่รักการเดินทางอย่างผม หรือรักการประจนภัย อย่างสายออฟโรดจะนิยมใช้กันมาก และนึกถึงเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือ BFGoodrich All Terrain TAKO2 นะฮะ ซึ่งเขาเรียกกันว่า King of Off-Road กันเลยทีเดียว ซึ่งผมก็ใช้กับน้องมืดของผมอย่างแน่นอน BFGoodrich เนี่ยครับเป็นแบรนด์จากอเมริกาก็จริงนะฮะ แต่ว่าที่ไทยเนี่ยนำเข้าและผลิตโดยบริษัทสยามมิชลินนะฮะ ซึ่งมันเจ๋งตรงนี้นะครับ บริษัทสยามมิชลินเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เป็นระดับท็อปอย่างที่หลายคนก็รู้นะ และอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือว่าสยามมิชลินเนี่ยอยู่คู่คนไทยมายาวนานมากนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเขามี ฐานการผลิตอยู่ที่ประเทศไทยเป็นหลักด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าผ่านการพัฒนาผ่านการวิจัยมาแล้วเรียบร้อยนะฮะว่าเหมาะกับการใช้งานบนถนนประเทศไทยนะฮะซึ่งทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า ประเทศไทยเรามีถนนที่ดีมากๆนะฮะเรียบกริบไปเลยนะครับ ทั้งข้างนอกทั้งในเมืองนะฮะสุดยอดไปเลย เพราะฉะนั้นไว้ใจได้นะครับ เคยได้ยินไหมฮะที่เขาบอกกันว่ารถยุโรปนะครับที่นำเข้ามาจากฝั่งยุโรปเนี่ยพออยู่ประเทศไทยแล้วเจอแดดเจออะไรเงี้ยแล้วก็คอนโซลกรอบใช้งานไม่ได้สักพักแตกอย่างเงี้ย ปัญหานี้จะหมดไปนะครับ เพราะยาง BFGoodrich นะครับพัฒนาและวิจัยให้เหมาะสมกับการใช้งานในประเทศไทยแล้วเรียบร้อยนะฮะเจ๋งไปเลยนะครับผม นี่เลยครับยาง BFGoodrich นะฮะเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมายาวนานกว่า 150 ปีเลยนะครับ
BFGoodrich ได้รับรางวัลชนะเลิศในสนามแข่งมากมาย สุดโหดอย่างดาก้ารายการเดียวนี่ก็ชนะ 8 ครั้งเข้าไปแล้วครับผม และเป็นยี่ห้อที่คิดนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ก่อนใครเสมอ อย่างยางแบบไม่มียางใน ยาง run flat ยาง touring ยาง all terrain เส้นแรกของโลก และอื่นๆอีกเพียบ ที่บอกเนี่ยก็เพราะว่ามันแสดงให้เห็นถึงความเจ๋งในเทคโนโลยีในยางที่เราเอามาใช้กับรถสุดรักของเรานั่นเอง ว่ามันถึกทนเจ๋งอย่างแน่นอน ข้อ 4 BFGoodrich รุ่น Advantage T/A Drive เป็นรุ่นที่พัฒนามาให้เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันเป็นหลัก อย่างถนนดำถนนหลวงนั่นแหละครับ ปลอดภัยแข็งแรง อันนี้ขอพูดตามตรงแบบสรุปจากโบชัวเขาเลยแล้วกันนะครับว่าดอกยางนี้ ได้ระยะเบรกสั้นทั้งทางแห้งและเปียก ควบคุมรถง่ายเข้าโค้งง่าย ร่องรีดน้ำขนาดใหญ่ทั้งแนวยาวและแนวขวาง แข็งแรงทนทาน ผมก็ยังไม่ได้พิสูจน์ด้วยการเบรกสั้นดูสักครั้งนะครับ ว่ามันจะสั้นขนาดไหน ผมว่าเราขับแบบปลอดภัยที่สุดไว้ก่อนดีกว่าเนาะ อีกอย่างนะครับ จริงๆมีรุ่นแบบรถเก๋งและรถ SUV ด้วยนะครับ
ข้อ 5 นะครับ เรื่องของราคายางนะฮะ ซึ่งหลายคนพอได้ยินคำว่า BFGoodrich นะครับ ก็จะนึกถึงยาง รุ่นใหญ่นะครับ ที่จะมีราคาค่อนข้างสูง เพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ เรื่องของความนิยมนะฮะในประเทศไทยใช่ไหมฮะ ก็เลยแอบกลัวกันไปว่า ยางรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นยางที่มีราคาสูงตามไปด้วยหรือเปล่านะฮะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ยางรุ่นนี้นะฮะใกล้เคียงกับแบรนด์ในระดับกลางเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งทำให้เราเนี่ยจับต้องได้ง่ายยิ่งขึ้นครับผม เป็นยางที่ใช้แล้วหล่อดูดีนะฮะ ยิ่งโดยเฉพาะนะครับ ซื้อให้กับคนที่เรารักนะฮะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยมีความสุขนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนั่นเองนะครับ เขาก็เอาไปใช้เฉยเลยนะฮะ โอเคครับผม โดยสรุปนะครับ เท่าที่ผมลองใช้งานมานะฮะ ทั้งในเมืองแล้วก็วิ่งมาต่างจังหวัดบนถนนดำเนี่ยครับ ยางมีความนิ่มนะครับ แล้วก็เสียงเงียบเลยฮะ แล้วก็การเข้าโค้งการเบรกนะครับ โอเคดีหมดเลยนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนลอง มีโอกาสได้ลองใช้กันดูนะครับ ก็เป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ ยิ่งตอนนี้นะครับ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนในยุคใหม่นี้ครับ ที่ชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางนะครับ ใครที่มีรถเก๋งก็ลองรุ่นนี้ มีรถ SUV ก็ไปลองรุ่นใหญ่อย่างเงี้ยครับ ชอบมากเลยนะครับ อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสลองกันดูนะฮะ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะขอตัวพาครอบครัวไปเที่ยวกันต่อก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ พ่อไม่ได้เอาชุดมาพ่อเอาชุดปิ้นใส่ได้ปะ
ไม่ได้นะ อืม
อะไรนะ ไอปีทำอะไรทำท่ากินเหรอ
แอคติ้งเหรอ?